ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเด้อคุณนะครับ คุณอุทัยเทวีเนาะครับ มาว่าหันเนาะครับขออนุญาตกันละกันเนาะครับนี่คือนะครับเพิ่นว่าครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ คุณอุทัยเทวีมากินข้าว มากินข้าวมากินน้ำแดงมากิน ของนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นนะครับ <coughs> นะครับจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับนี่เป็น <coughs> จำแลงแปลงกายมาเป็นพระยา นะครับ คางคกครับ คุณอุทัยเทวีเนาะ <coughs> ครับเป็นมา เอาสิครับคนชิงลูกครับ คนชิงลูกก็เห็นนะครับ ทายพอท่านตอนเพิ่นกินเนาะครับ เห็นเพิ่นกินแล้วนะคนชิงลูกนะครับเพราะว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพิ่นว่าบ้านนี้อยู่เร็วรวยเนาะครับบ้านเลขที่ เก้าสิบสองทับหนึ่งเก้าสามเนาะครับอยู่ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ คางคกนะครับ มากินข้าว นะครับครับมากินข้าวมาให้โศกเนาะครับมาให้โศก อืม มันที่เก้าสองทับหนึ่งเก้าสามเนาะครับ ครับเป็นว่าให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ทุกข์ให้สุขให้โรคให้ภัยเป็นว่าบ้านนี้อยู่รวยๆเนาะครับบอก นะครับว่าคนชิงลูกครับ มันอยู่รวยๆ ลำรวยลำรวยพญา คางคก นะครับ เยี่ยมนะครับผมเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นตัวครับผมเชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงบาปบุญมีจริง วิญญาณมีจริงนะครับ ก็เป็นนิมิตอันดีนะครับอ่ะขอให้ ร่ำร่ำรวยๆกันแล้วกันเนาะครับอ่าใครที่กด ติดตามคลิปนี้กดแชร์กด subscribe ก็ขอให้ร่ำให้รวยกันแล้วกันครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับผม บ่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะครับเป็นว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่กันแล้วกันครับผมเนาะอ่า ร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับผม